พริกหนุ่มค่ะ แคบหมูกรอบๆนี่ ลุยเลยเจ้า ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกในชีวิตแบบ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีวันเสาร์เนาะเช้าวันหยุดวันนี้ตาลพาขึ้นเหนือค่ะอาหารเหนือเจ้า ตาลได้น้ำพริกหนุ่มค่ะ น้ำพริกหนุ่มต้องกินกับแคบหมูกรอบๆนี่ แล้วก็ผักมีหน่อไม้ต้มแตงกวามะเขือค่ะ สามมะเขือเลย มีอ่าแหนมเห็ด มา นิดหน่อยเผื่อได้กินจักสิกินบ่เห็นมันมีในตู้เย็นกันเลยเอามาใส่ค่ะแล้วก็มีไข่ข้าวค่ะอืมตันมากินไข่ ไข่ข้าวมากกว่าไข่ต้มธรรมดาไข่ต้มธรรมดามันแบบมันแน่นนะตันว่ามันจุกมันแค้นนะจ๊ะมาลุยเลย วันนี้อาจจะได้เปิบมือนะ หาหมองไว้เห็ดแหนมเห็ด มามา เดี๋ยวเปิบมือดีกว่านะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ เปิดมือเพื่อความอร่อย คำใหญ่เด้ ลุยเลยเจ้า แต่ อืม อืมอืม แคบหมู อืม กรอบอร่อย อืม อืม ไข่ข้าว อืม อร่อย มีแต่ของอร่อยวันนี้ อืม กรุงเทพอากาศหนาวๆจ้ะเย็นๆ ฟ้าวใส่เสื้อกันหนาวไว้มันสิบ่ได้ใส่ หน้าหนาวมันปีละสาม สามมื้อนะ <laughs> อืม อืม กรอบมากแคบหมูร้านเนี้ย ร้านนั้นขายจะว่าแค่แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มไหมล่ะ อืม อืม ตาลเปิบมือบ่ค่อยเก่งหรอก มันเลอะ แต่ถ้าเรื่องจกข้าวเหนียวเนี่ย สู้ตาย อืม อืม ต้องกินแตงกวา อืม อ๋อ ไข่ข้าวมีอีกนะ กินน้ำพริกหนุ่มแล้วก็คิดถึงเชียงใหม่ หน้าหนาวแล้วเราต้องไปเที่ยวเชียงใหม่กัน ไปรับลมอากาศเย็นๆ อืม ตอนตันไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกในชีวิตแบบ ตันก็ไปกินร้านอาหารเหนือ แบบ เมนูแนะนำเขาก็คือขันโตกที่มันจะรวมหลายๆเมนูของอาหารเหนือ มาเสิร์ฟตันบ่รู้จักหยังเลยรู้จักแค่แคบหมูแล้วตันก็กินแค่แคบหมูกับแฟน แล้วก็กินอย่างอื่นชิมๆไปคือจั่ง เราบ่รู้ว่ามันคือหยังพอลองชิมมันก็เอ๊ะไม่ไม่ค่อยถูกปากยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ จ้ะก็กินแต่แคบหมูแล้วก็สั่งพวกแกงพวกอย่างอื่นแต่อย่างผัดผักอิหยังจั่งซี้มามาเสริมจ้ะส่วนขันโตกอะให้เพิ่นห่อให้ ห่อใส่ถุงร้านก็ห่อให้อย่างดีเลยเอากลับไปโรงแรม มันต้อง ลองกินหลายๆเทื่อมันจั่งสิกินเป็น ข้าวซอยกัน ตอนลองกินเทื่อแรกอะซื้อในกรุงเทพกิน บ่แซ่บลองซื้อกินอีกก็บ่แซ่บ บัด ไปเชียงใหม่ไปกินกับหมู่ หมู่สั่งหมู่ซื้อมาตามเห็นแบบสีมันน่ากินดีตันก็เลยไปตักกินเออแซ่บตันว่าอืมอร่อยว่ะอร่อยกว่าที่เคยกินมาสองสามครั้ง ก็เลยบอกว่าที่ผ่านมาเราซื้อของปลอมหรือเปล่าวะ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้ำพริกหนุ่มเอามาน้อยไป ช้อนไม้แบบนี้กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง ตาลเพิ่งเข้าวงการลองสั่งมาเบิ่งเด้อ สั่งในอ่า Shopee ใน Lazada มันทำให้การกินข้าวอร่อยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แซ่บขึ้นไหมจ้ะ เอามากินข้าวอ่ะ ตาลเห็นช่องอันเพิ่นกินดอก ช่องอ่าดมกินข้าวของคุณดมจ้ะ ให้เครดิตเพิ่นนะ แต่เห็นมันใส่ช้อนนั่นเนี่ยแล้วก็ เออว่ะ น่าใส่ดีก็เลยไปสั่งมาตามเพิ่น ก็สั่งมาคู่หนึ่งจ้ะ เซตหนึ่งมันจะมีช้อนส้อมแล้วก็ตะเกียบ ห้าสิบหกสิบป่ะวะ อืม ประมาณนั้นจ้ะ มันเอามากินข้าว โอ้โห การกินข้าวอร่อยขึ้นจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวสิสั่งมาเพิ่มเลยจ้ะ ตันบอกแฟนอยู่ว่าลองดู ติดใจแน่ แต่แฟนยังไม่ลอง ตันว่าถ้วยจานช้อนส้อม มันก็มีผลในการเฮ็ดให้เรากินข้าวแซ่บอยู่เดะ สังเกตเวลาเราไปกินข้าวร้านอาหารเนาะ กินข้าวตามโรงแรมตามร้านอาหารน่ะ ดีๆหน่อยกับปกติ แบบวันพิเศษเนี่ยจ้ะ เขาเจ้าสิใช้ช้อนส้อมจาน แบบร้านสเต็กอิหยังเนี่ยจ้ะ ที่จะใช้ช้อนส้อมแบบดีๆสวยๆหรูๆ แล้วกินแล้วแบบ อุ๊ย ทำไมมันอร่อยจังวะ ฉันว่ามันเป็นเพราะแบบพวกมีดช้อนจาน พวกอุปกรณ์กินนะจ๊ะ อืม มันเลยเฮ็ดให้แซ่บขึ้น คิดเองไงนี่ แต่ว่าคิดว่ามีผล ผู้ใดเปิดร้านอาหารลองใช้พวกช้อนส้อมจานอะไรแบบพรีเมียมขึ้นมานิดนึง ลงทุนนิดนึง จะเฮ็ดให้ลูกค้ากินข้าวแซ่บขึ้นอยู่หมดจ้ะครับ อืม เลอะเทอะหน่อยนะคะ โอ้ย อิ่มมากเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ อากาศเย็นๆแล้ว รีบใส่เสื้อกันหนาวไว้ เดี๋ยวมันสิร้อนก่อน โควต้าหน้าหนาวกรุงเทพมีน้อยเหลือเกินจ้ะ พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ Happy Holiday เนาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ